สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อหยังน้อครับเนี่ย
ผมนายมารุตผู้อาภรณ์ครับ
อยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านนาเสียก ตำบลนาเสียกอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นแหละครับ
เป็นหยังมาก่อนครับนี่
โอ้ผมเป็นหลายแนวครับ ไตข้างซ้ายผมมันทำงานผิดปกติมันก็เลยเฮ็ดเป็นโรคเกาต์แหน่เป็นนิ่วแหน่เป็น หลายอย่างปวดแข้งปวดขาแหละครับ
มากินสมุนไพรตัวนี้เป็นจังไดครับ
มันก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นไหมครับ แต่ก่อนนี่เฮ็ดงานหนักนี่สิบ่ได้เลยสิเกาต์มันสิขึ้นเลยปวดแข้งปวดขาย่างบ่ได้บ่หรอกครับยามมื้อเช้า กินหยังก็กินได้เดี๋ยวนี้แต่ก่อนนี่ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มพวกหน่อหมอกหน่อไม้นี่กินบ่ได้กินแล้วปวดบัดนี้มันก็กินได้คุแนวแล้วครับบ่ผิดเดะล่ะครับกินก็ได้มันก็บ่ปวดอีกเกาต์ก็บ่ค่อยขึ้นครับเดี๋ยวนี้บ่ขึ้นแล้วเลยล่ะเดี๋ยวนี้โดนแล้วบ่ขึ้นแต่ว่ากินยานี่มาครับ
คิดว่าสิกิน
มันก็ดีขึ้นมันก็ดีขึ้นอยู่ครับ
นี่ ผู้ใดแนะนำให้รู้จักครับ
พ่อบุญเลี้ยงครับป้าเลี้ยงนะครับแนะนำให้รู้จัก เพิ่นอยู่บ้านนาเสียเพิ่นมาแนะนำว่าเป็นผมเป็นเกาต์เพิ่นก็เลยมาแนะนำว่าให้กินยาตัวนี้เบิ่งลองเบิ่งถ้ามันดีขึ้นนะมันก็ดีขึ้น คือเพิ่นว่าอยู่ดอกครับ
สมุนไพรวีโอเซ่เด้บ่ครับ
ครับแม่นครับนี่แหละครับตัวนี้แหละครับนี่
คิดว่าสิกินต่อเนื่องบ่ครับนี่
ผมก็กินไปเรื่อยๆแหละครับแต่มันดีลักษณะอยู่จั่งซี้มันบ่ปวดเกาไหมปวดแล้วมันทรมานไปหาหมอทางหมอก็ค่าใช้จ่ายก็หลายขึ้น ที่ว่ากินไป
ตอนนี้เบิดจักกระปุกแล้วครับ
เบิดไปสองครับ ปุกที่สามกำลังกำลังจะเริ่มครับเดี๋ยวนี้
เบิดนี้ อยากจะฝากพี่น้องไปบ่ครับจังไดแนะนำพี่น้องบ่ครับ
ก็ ผู้ใดปวดแข้งปวดขาหรือว่าเป็นเกาต์เป็นหยังนี่ ร่างกายบ่ค่อยแข็งแรงก็ ลองเบิ่งเด้อครับขามันดีผมก็ว่าผมดีขึ้นอยู่แล้วครับผมกินแล้วก็ดีขึ้นอยู่
โอ้ดีใจนำเด้อครับที่เพิ่นดีครับครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมครับครับผมครับ